สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็ก วันนี้มาทำเมนูแกงเผ็ดกันค่ะ วันนี้ป้าเล็กจะแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือนะคะ แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือ วัตถุดิบของเราก็จะเป็นหมูนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือค่ะ หน้าตาของมะเขืออาจจะไม่สวยงามนะคะ เพราะว่าซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนป่วย ตั้งใจจะทำเนาะ พอดีป่วยก่อนค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำค่ะ วันนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยลุกขึ้นมาทำกับข้าวนะคะ มะเขือยังกินได้อยู่นะคะ แค่สีสันเขาไม่สวยงามเหมือนเราซื้อมาใหม่ๆเนาะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะ ใครไม่ได้ตำเองก็สามารถซื้อได้นะคะ ใช้พริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็จะมีพริกนะคะ ใช้พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกแดงจินดาก็ได้เนาะ หั่นเฉลียงค่ะ พริกเขียวแดงนะคะ แต่วันนี้มีแต่พริกแดงอย่างเดียว ป้าเล็กก็เลยใช้พริกแดงค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็กลิ่นของพริกเนี่ยจะทำให้แกงของเราน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ ล้างแล้วก็เด็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ล้างแล้วก็ฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ เอาไว้ตัดรสชาติเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เราใช้กะทินะคะ วันนี้นะคะ ใช้กะทิค่ะ จะเป็นกะทิกล่องนะคะ เอาที่เราสะดวกแล้วก็หาได้ง่ายเนาะ ถ้าเป็นกะทิที่เป็นมะพร้าวขูด เราต้องขูดเอง หรือไม่ก็ต้องไปซื้อที่ตลาดค่ะ เราใช้กะทิกล่องมันก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะ ความอร่อยอาจจะไม่เท่ากับกะทิสดเนาะ แต่ก็ทดแทนกันได้อยู่ค่ะ เรามาลงมือแกงกันเลยนะคะ ป้าเล็กลืมอีกหนึ่งอย่างค่ะ นี่นะคะ ตัวช่วยเพิ่มความอร่อยนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ ซุปก้อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เปิดแก๊สแล้วเราก็จะ นำ กะทินะคะ ประมาณครึ่งกล่องก่อนนะคะทุกคน กะทิของเราแตกมันแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นน้ำมันเยิ้มๆอยู่ข้างๆนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดเลยค่ะ กล้องตัดไปตอนขั้นตอนสำคัญพอดีค่ะทุกคน พริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็นำหมูนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะลงมาผัดนะคะ พอดี memory card เต็มป้าเล็กลืมมองหน้าจอค่ะ เราก็จะผัดจนหมูสุกแบบนี้นะคะ เติมกะทิส่วนที่เหลือได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าอีกสองกล่องค่ะ
ซุปก้อนค่ะ ครึ่งก้อน เดือดแล้วใส่มะเขือเลยค่ะ ชอบกินมะเขือเราก็จะใส่มะเขือเยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้วให้ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ จริงๆ ถ้ามีน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บจะกลมกล่อมกว่านะคะทุกคน กับข้าวไทยๆนะคะ ต้องเป็นน้ำตาลปี๊บเนาะ แต่ป้าเล็กสะดวกน้ำตาลทรายค่ะ อืม ขออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้รสชาติที่กลมกล่อมถูกใจ เห็นไหมคะ ถ้าเราปิดฝาไว้มะเขือของเราก็จะไม่ดำนะคะ ขนาดมะเขือป้าเล็กขี้เหร่ขี้เหร่เนาะ ก็ยังแกงออกมาได้น่ารับประทาน ถ้าชอบมะเขือแบบกรอบหน่อยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าชอบมะเขือสุกกว่านี้ก็ ปิดฝาไว้อีกสักครู่ค่ะ แค่นี้ป้าเล็กก็จะพอแล้วนะคะ ป้าเล็กก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็พริกที่ซอยไว้เนาะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแกงเผ็ดค่ะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์และก็ทุกแชร์ด้วยค่ะ แกงเผ็ดหมูมะเขือค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ